สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมนี่วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้วันศุกร์แล้วเรากำลังเดินทางนะครับ เอ็มกำลังเดินทาง ไปที่ไหนนะครับ ทายกันเข้ามาดูทายกันเข้ามาดูนะ ก็เดี๋ยวแวะซื้อของนะครับ เดี๋ยวเราแวะซื้อของไปฝาก ทีมงานนะครับ ทีมงานช่างของเรานะครับเดี๋ยวเราแวะซื้อของไปฝากทีมงานช่างของเรานะครับที่ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับ เดี๋ยวจะซื้ออะไรไปเซอร์ไพรส์นะครับ รอดูนะครับผมรอดู ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ MU9 แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเนาะแล้วก็อุดหนุนผลิตภัณฑ์ จาก มโนมโฮมซับนะครับผมทุกตัวเลยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่ นี่ หมูสดนะครับเราหา ยาย สามชั้นนะยาย สามชั้นนะครับไปย่างกันเย็นนี้ อากาศครึ้มๆแบบนี้นะครับน่าจะเข้าบรรยากาศ
หลักการของสามพัน
สามสั้นสามสั้น2 โล เอาไปย่างไปอบนะครับ ที่แสบนะโอ้หนาวๆเนี่ย ฝนตก ชูมือป่ะเนี่ย
บ่มื้อนี้บ่ตก
บ่
เมื่อวานนี่ เอาเท่าไหร่
เดี๋ยว นี่ครับไปฝากทีมงานนะครับ นี่นะครับ โลกว่าแล้วนะครับเนี่ย ก็เพิ่งเลิกงานนะครับเพิ่งเลิกงานก็เดินทางมาทางสามชัยนะครับ มาแวะ
เอาเนื้อใส่บ่พอ2 โล
เอาสันใส่ก็ได้ ไม่พอ2 โลเดี๋ยวเอาสันคอนะครับใส่ ผสมกันไปเนาะ บรรยากาศล่าสุดนะครับระหว่างการเดินทางนะครับ ทางนี้จะไป กาฬสินธุ์นะครับอำเภอสามชัยนะครับเตรียมมาจากทางนู้นเนาะ อุดรนะครับ ศรีธาตุวังสามหมอกุมภาวาอุดรธานีนะครับ นี่นะครับ เราแวะ ซื้อของนะไปฝากทีมงานแล้วก็ลุงพลนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ โอ้ ช่วงต้นคลิปให้ FC ถ่ายนะครับตอนนี้คงไม่ได้ถ่ายแล้วนะครับ หลุดแล้วหลุดแล้วนะครับหลุดไปกกอกนะครับผม โลจักบาทเนี่ย
โลละ200 2 โลกับ400
200นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวไปย่างหอมๆจ้ำข้าวเหนียว ตำเจียว นี่ครับบ่าวนุนะครับ ตัด
400
บ่าวนุเตรียมตัวเลยนะครับ400 บาท ให้ไป 1,000 นะครับ โอ้ตกบ่ตกนี่มาจังสิ ลมๆจังสิ
บ่ตกคันลมมาก่อน
เอามาทางสามหมอตกเด้อ
โอ้ตกอยืนบ่แล้วแล้วคันวางใส่
แม่น อยู่นี่บ่ตก
เออบ่ตกมีจังเม็ด ตกแล้วสามหมอก็แล้วล่ะ
สามหมอตกแห้ง
อืม
เบิ่งรถผมเปียกเลย
นี่คัน
ไปแล้วแม่ ครับผม นี่นะครับ โอ้หนักตึงเลยครับ พายซีเลยเนี่ยโอ้หนักมากนะครับ2 โล นะครับอัปเดตล่าสุดเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ กกอกนะครับผม ไป เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับในการย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะครับ แล้วก็ไปช่วยเหลือ งานนะครับไปแบ่งเบาภาระเล็กๆน้อยๆเนาะที่สามารถจะช่วย ทีมงานเราได้นะครับผม ก็ฝาก PFC นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับส่วนป้าที่ดูคลิปเนาะก็เดิน ดำเนินการเรื่องการติดตั้งเสาไฟฟ้าอยู่ครับติดตั้งไฟฟ้าเข้า ที่จำปาดงเหนือนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานลุงพลป้าแตนทุกๆท่านนะครับ ลุงกับป้าก็แบ่งงานกันทำนะครับ ลุงก็คุมงานอยู่ที่กกอกนะครับงานย้ายองค์ปู่ปาริจิต ส่วนป้าแตนเนาะไปดู ที่ที่จะย้ายองค์ปู่ไป จุดใหม่นะครับก็คือจำปาดงเหนือนะครับ ก็แบ่งงานกันทำงานจะได้รวดเร็วนะครับผม ก็ฝาก VPFC นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆท่านนะครับ เอ็มเชื่อว่าหลังจากนี้นะครับจะมีแต่สิ่งดีๆนะครับ เข้ามาในชีวิต ของลุงพลป้าแตนแล้วก็ทีมงานทุกๆท่านแล้วก็ FC ทุกๆคนนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้อะไรหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับ ทางพี่อัจฉริยะก็ถอนตัวไปแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เท่าที่ดูข่าว พี่อัจก็บอกว่าเป็นเพราะชุดทำงานนะครับชุดทำงานของตำรวจในคดีนะครับ ทำให้พี่อัจถอนตัวไปนะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะก็ตามข่าวนะครับ ส่วนยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็ย้ายข้างกันเยอะแล้วนะครับทุกวันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับเกิดอะไรขึ้น ส่วนเรานะครับส่วนเราก็เดินหน้าทำความดีต่อไปนะครับ เดินหน้าทำความดีต่อไปสร้างสรรค์ เสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มให้กับ FC แล้วก็ทำความดีเพื่อสังคมนะครับ ทีมงานลุงพลไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามีภัยพิบัติหรือว่ามีอะไรเหตุการณ์สำคัญสำคัญจะไปช่วยไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วม ช่วยภัยหนาว แล้วก็ทำกฐินพระป่าไปให้โรงเรียนไปให้วัดนะครับบวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับ ผม ก็ประมาณนี้เนาะก็น่าจะครอบคลุมแล้วนะครับ ข่าวที่คุยกันเนาะก็มีหลาย ๆ เรื่องนะครับ เปลี่ยนไปเยอะสำหรับคดีของน้องชมพู่นะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ กาลเวลาเปลี่ยน คนก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าทีมงานลุงพลป้าแตนเราจะจับมือแล้วก็สู้ไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็ฝาก FC เนาะเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ที่เราต่อสู้แล้วก็จับมือเดินไปด้วยกันนะครับ เป็นภาพความน่ารักภาพความอบอุ่น มาตลอดเลยนะครับระยะเวลา 2 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเอ็มก็อยู่กับลุงมาตั้งแต่ช่วงต้นๆแล้วนะครับ จะเข้า 2 ปีแล้วก็เหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันนะครับ สุขก็สุขด้วยกัน ก็ประมาณนี้เนาะไปดูบรรยากาศเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับโอ้มืดเลยครับคุณฝนมันกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวเอ็ม <laughs> เดี๋ยวเราจังไหนมาผู้เดียว เดี๋ยวเอ็มจะเดินทางต่อนะครับ ไปที่กกอกนะครับ หลังจากซื้อของไปฝากทีมช่างแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันที่นู่นเนาะก็จะอัปเดตข่าวสารการย้ายองค์ปู่ว่าไปถึงไหนแล้ว ส่วนเมื่อวานก็ได้ข่าวว่า 99.99 แล้ววันนี้ก็น่าจะทะลุ100ไปแล้วนะครับ ในการที่เอาเหล็กกล่องนะครับ สานเป็นกล่องยึดเศียรขององค์ปู่ปาริจิตนะครับ ก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ไปดูนะครับ วันนี้ก็จะอัปเดตมาให้พี่ๆ FC ได้รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ